สวัสดีจ้า วันนี้จะมาเปิดกล่อง Hirono นะคะ อุ๊ย เล็บสวยจังเลย <laughs> เออ ก็คือเป็น hirono collection ใหม่ ก็คือคอลเลกชันล่าสุดก็คือเป็นคอลเลกชัน shelter ก็คือเนี่ย ไป ไปอ่านเจอ ไม่ใช่ไปอ่านเจอ ไปเจอจากคลิปไหนไม่รู้เขาบอกว่า คือคอก่อนก่อนหน้านี้คือน้องอาจจะมีเหมือนเป็นไดโนเสาร์อยู่ข้างๆใช่ไหม แต่ว่ารอบเนี้ยก็คือน้องจะแบบยืนหยัดด้วยตัวเอง ก็คือ ก็คือมันจะไม่มีตัวไดโนเสาร์เป็นเพื่อนในคอลเลกชันนี้เว้ย น้องก็จะไปแอบตามรูปแบบต่างๆใช่ไหม มันก็จะมีแอบอยู่เป็นเป็นรูปแบบเทียน เป็นกล่อง เป็นอะไรเนี้ย เป็นนาฬิกา เป็นแบบว่า เป็นนกคู่นู่นนี่นั่นอ่ะ คือเนี่ยคือจะบอกว่าจริงๆอ่ะอยากจะยกยกบล็อกด้วยนะ เพราะว่าแบบชอบทุกตัวเลยไม่มีตัวไหนที่รู้สึกว่าไม่อยากได้ ก็เลยคิดว่าแบบอยากได้ทุกตัวเลยแก ก็เลยแบบไม่ได้ติดว่าจะได้ตัวไหน เออ มาแกะเลยดีกว่า โห แกะไม่ professional เลย จะไม่เปิดการ์ดก่อนนะจ๊ะ เราจะมาลุ้น เอ้ย ทายดีกว่าจะได้ตัวไหน อ่า ตัวไหนดีวะ อยากได้นกคู่แล้วกันถ้างั้นอะคือได้อะไรก็ได้เว้ย แต่ว่าถ้าได้นกคู่ก็จะดี แล้วก็ได้ตัวนี้ก็น่ารัก ได้ตัว ได้ตัวอันนี้ก็น่ารัก ตัวตัวตัวที่อยู่ในกรงอะไอ้แค่นี้ก็น่ารัก อันนี้ก็น่ารัก น่ารักตัว หอคอยก็น่ารัก โอเค อยากได้นกฮูกแล้วกัน คืออยากได้ทุกตัวเอาจริง แต่แบบแค่แบบมีตัวให้มันแบบได้ลุ้นหน่อยอะไรเงี้ย อ๋อ น้องได้ตัวนี้ ตัวตัวนักโทษวะ ตัวไหนวะ ตัวนักโทษ ตัว traffic com Don't cross ไม่ใช่วะ ไม่ใช่ตัวนี้ ตัวอะไรวะ ตัวอะไรอะ ใช่ น่าจะใช่นะ อันนี้คือ Don't cross แต่ทำไมมันไม่มีข้างบนที่แบบเขียนว่า Don't cross อะ นี้มันมีข้างบนว่า Don't cross อะ ใช่ตัวนี้ปะ น่าจะใช่ อุ้ยน่ารักจังเลย นี่ อูน่ารักนะเนี่ย อูอยากซื้ออีกอะ Traffic Cone อ๋อ ก็คือน้องเป็นแบบ น้องเป็นปะไอ้นั่นน่ะ กลวย กลวยจราจรอะ เออ อย่า ก็อ๋อ ก็คือนี่ไง คือกลวย เนี่ยกลวยมันเป็นกลวยสีแดงๆนึกออกไหม แล้วน้องก็คือโดนในเนี่ย น่าจะโดนรถชนเยอะอะ เพราะว่าแบบมีคนไปชนกลวยเยอะอะไรเงี้ย น้องก็เลยแบบไอ้นี่ก็คือ Don't cross นี่ไงเจอละ Don't cross เนี่ย เออ เฮ้ยน่ารักนะ อ่ะ โอเค นี่ finish look อ๋อ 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 Don't cross อ่ะ เดี๋ยวแกะ นี่ Don't cross นะคะ งอ เฮ้ย น่ารักจังเลย นี่น้องไฟจราจร ประมาณนี้